สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือ SubQuery โดย SubQuery เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการดึงข้อมูลออกมาจาก Blockchain นะครับ โดย GraphQL Syntax โดยตัวของ SubQuery เองนั้นนะครับ ปัจจุบันยัง support เฉพาะแค่ Chain Polkadot นะครับ ประโยชน์ของ SubQuery ก็คือเราสามารถที่จะทำการ index สร้าง index ของเราเองในการที่จะดึงข้อมูลจากตัว Blockchain ต่างๆ มา แล้วก็ทำการ Query ได้ง่ายขึ้นโดยการใช้ GraphQL ซึ่งถ้าใครเคยใช้เนี่ยจะรู้ว่ามันใช้งานได้ง่ายมาก ซึ่งการที่ SubQuery สร้างเครื่องมือตัวนี้มาเนี่ย ก็ทำให้เรามีความสะดวกและพัฒนาตัว dApp หรือการทำ Data Analyze เนี่ยก็จะง่ายขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น ถ้าใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ SubQuery นะครับ สามารถมาดูได้ที่ subquery dot network นะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดระบุเอาไว้ เช่นว่าเราคือใคร โซลูชันของเราคืออะไร มีการแก้ปัญหาเรื่องไหนบ้าง service ที่มี support มีอะไรบ้าง แล้วก็มีใครใช้บ้าง ซึ่งถ้าใครที่คุ้นเคยกับ Blockchain ระดับหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะเห็นชื่อคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ มีรายใหญ่ๆเยอะแยะเลย เช่น Acala Astar Moonbeam เอ่อ Subscan Parallel พวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรายชื่อ Partner Supporter นะครับต่างๆ ซึ่งก็ใครสนใจสามารถมาดูได้ที่หน้านี้เลยนะครับ โอเค โอเค สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแสดงตัวอย่างง่ายๆ ในการใช้ SubQuery ดึงข้อมูลออกมาจาก Blockchain นะครับ โดยอันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องเปิด Terminal ขึ้นมาก่อน ผมต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยใช้เป็น Linux นะครับ เพราะงั้นถ้าใครที่ใช้เป็น Linux หรือเป็น Mac โอ เอส พวกนี้ก็จะสามารถทำตามตัวอย่างนี้ได้เลย แต่ถ้าใครที่ใช้เป็นระบบปฏิบัติการอย่างอื่น อย่างเช่น Windows อย่างเงี้ย วิธีที่ง่ายที่สุดที่ทำตามก็อาจจะจำเป็นต้องติดตั้งพวก เอ่อ Virtual Machine ไม่ว่าจะเป็น VMware หรือ VirtualBox อะไรพวกนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง Linux เข้าไปอาจจะเป็น Ubuntu หรืออะไรพวกนี้ จึงจะสามารถทำตามตัวอย่างในคลิปนี้ได้นะครับ โดยเครื่องมือ สาม อย่างที่ต้องมีหลักๆเลยตัวแรกก็คือ Yarn หรือ เอ็น พี เอ็ม ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็น Node.js Package Manager ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็คือ Docker ซึ่งจะเป็นตัวจำลองสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการพัฒนาโปรเจกต์หรือแอปพลิเคชันต่างๆ เพราะว่ามันสามารถที่จะกำหนดพวกเครื่องมือที่ต้องมีหรือเวอร์ชันที่ต้องใช้ได้ และตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็นตัว SubQuery เอง ซึ่งตัวนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้ง แต่ว่าตัว Yarn กับตัว Docker นี้ผมได้ทำการติดตั้งไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ติดตั้งเนี่ยก็จะสามารถหาวิธีติดตั้งได้ทาง Google ก็ได้นะครับ เพราะว่าวิธีการติดตั้งนี้อาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ระบบปฏิบัติการที่แต่ละคนใช้อยู่ โอเค ส่วนวิธีการติดตั้งตัว SubQuery เนี่ยจะสามารถติดตั้งโดยการใช้ Yarn หรือ เอ็น พี เอ็ม ก็ได้ แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ Yarn ในการติดตั้งนะครับ ก็รันคำสั่ง yarn global add แล้วก็ subql slash cli จากนั้นก็รอให้มันทำการติดตั้งสักครู่ ถ้าใช้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่จะใช้ N P M หรือว่าอยากรู้วิธีการติดตั้งแบบละเอียดก็สามารถมาดูได้ที่ตัว subquery dot network นะครับ เข้ามาแล้วก็ไปตรง documentation ตรงนี้ มาตรง quick start guide หรือ installation ก็ได้นะครับ จะมีวิธีการติดตั้งแบบละเอียดอยู่ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาอ่านได้ที่นี่เลยนะครับ โอเค เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถรันคำสั่งตัว SubQL ได้ โดย SubQL นี้ก็ใช้เป็น SubQL init คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้างตัวโปรเจกต์ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลองเป็น hello world แล้วกัน field อื่นๆผมจะ blank ไว้เป็น default นะครับ ก็จะมี field others ที่อ่ะเป็นตัวย่อชื่อผม จากนั้นก็รอทำการติดตั้ง เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเปลี่ยนเข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์นี้ ซึ่งใน Unix ก็จะใช้เป็น cd ซึ่งก็คือ change directory เป็นการเปลี่ยนโฟลเดอร์นั่นแหละครับ ก็เข้าไปที่ตัว hello world เสร็จแล้วหน้าตาของโปรเจกต์ที่ได้ก็จะมีเป็นประมาณนี้ เมื่อเข้ามาแล้วต่อไปเราก็จะรันคำสั่ง yarn install คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งในการติดตั้งแพ็กเกจที่จำเป็นสำหรับ Node.js นะครับ ซึ่งแพ็กเกจที่ติดตั้งมีอะไรบ้าง เราสามารถมาดูได้ที่ตัวนี้ package dot json ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับสำหรับ default ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวมี Polkadot มี SubQL types มี SubQL C L I แล้วก็มี TypeScript ตัวนี้ผมใช้เป็น Vim นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่เคยใช้ Vim หรือไม่เคยใช้ Nano หรือว่ามีตัว Text Editor ตัวอื่นอยู่แล้วที่ใช้ประจำก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว V S Code นะครับผม โครงสร้างจะเหมือนกันทุกอย่างเลย โอเค เมื่อทำการติดตั้ง yarn install เรียบร้อย เราก็จะรัน yarn codegen yarn codegen คำสั่งนี้ทำอะไร คำสั่งนี้จะเป็นการ generate TypeScript เพราะว่าในตัวอย่างนี้เราจะใช้เป็น TypeScript กับ GraphQL ก็คำสั่งนี้จะเป็นการ generate TypeScript file จาก GraphQL นะครับ GraphQL schema ก็ตัวนี้จะเป็น GraphQL schema ถ้าใครที่เคยใช้ GraphQL มาก่อนก็น่าจะคุ้นเคยดีอยู่แล้ว แต่ถ้าใครไม่เคยใช้มาครับ ไม่ต้องกังวล เพราะเดี๋ยวบทต่อๆไปจะมีการอธิบายเกี่ยวกับตัวนี้เพิ่มขึ้น ก็จะมี type ชื่อ type มี declaration มี field ของ type นั้น อย่างอันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี แล้วก็ type ของแต่ละ field นะครับผมก็ประมาณนี้โอเค ก็คราวนี้เมื่อเรารันเรียบร้อยเราก็จะรันทำการ build project คำสั่งนี้จะเป็นการ build distribution file ขึ้นมาแบบ build distribution folder ขึ้นมา เพื่อใช้ในการ deploy ลงไม่ว่าจะเป็นลงเซิร์ฟเวอร์หรือตัวลงลงที่ตัวของ SubQuery Network เองนะครับ เมื่อ build เรียบร้อยเราก็จะรันเป็น docker compose pull อันนี้จะเป็นการดึง image ที่จำเป็นสำหรับตัว Docker Container มาไว้ที่ตัว Container ของเราเพื่อใช้ในการติดตั้งในคำสั่งต่อไปนะครับ ในตัวอย่างนี้ของผมใช้ อ๋อ ถ้าใครที่เจอปัญหาเป็นแบบเอ่อ Docker daemon is not running ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถรันคำสั่ง system control แล้วก็ restart ก็ได้เอ่อ docker service จากนั้นก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ เมื่อทำการรันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถที่จะรัน Docker ได้ปกติ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะมีการดึงมาทั้งหมด สาม image นะครับ จะมี GraphQL Engine มี Postgres มี SubQuery Node เมื่อเรารันมาเรียบร้อยแล้วก็จะรันต่อด้วย Docker Compose up คำสั่งนี้จะเป็นการติดตั้งตัว image ที่เราเพิ่งดึงลงมา กับตัวคอนเทนเนอร์ของเรา แล้วก็เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยก็จะทำการ run server จากนั้นก็จะ sync กับตัว Blockchain sync data กับตัว Blockchain ก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยก็จะมี Postgres มี GraphQL Engine แล้วก็ SubQuery Node นะครับ ซึ่งถ้าขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่ามีการรันเรียบร้อยละ อย่างตอนนี้ก็จะรันที่พอร์ต สามพัน ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็จะสามารถที่จะเปิดตัว GraphQL Playground ได้ ก็มาที่ localhost แล้วก็พอร์ต สามพัน หน้าตาก็จะประมาณนี้ ถ้าใครที่เคยใช้ GraphQL มาก่อนก็น่าจะเคยใช้เครื่องมือตัวนี้มาแล้วล่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่เคยใช้นะครับ ก็เครื่องมือตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบตัว Query ที่เราใช้รัน โดยด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นตัว Query ที่เราใช้รันหลักๆนะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้จะมี Schema เพื่อให้เราดูรายละเอียดของเอ่อโครงสร้างของ Data ของเราได้ อย่างเช่น ตอนนี้ของเรารันเป็น Query นะครับ ที่ field starter entities ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกพารามิเตอร์ที่เราสามารถใส่เข้าไปเพื่อปรับแต่งตัว Query เพื่อได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ โดยเมื่อ Query มาแล้วผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้จะเป็น type starter entities connection นะครับ ซึ่ง type starter entity connection นี้หน้าตาเป็นยังไง ก็จะเป็นอย่างนี้ จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ field มี nodes มี edges มี page info แล้วก็ total count ซึ่งในกรณีของเราก็เป็น query field node มา ซึ่ง field node เนี่ยจะถ้าเป็นแบบออยู่ในอย่างนี้ขึ้นมาก็คือเป็น list นะครับ เป็น list ของ starter entity starter entity นี้ก็จะมี field เป็น node ไอ ดี ไอ ดี field หนึ่งถึง field ห้า แต่ละ field ก็จะมี type ที่แตกต่างกันไป โอเค เดี๋ยวผมจะลองทดสอบรันตรงนี้ดูนะครับ ซึ่งเมื่อตัวเซิร์ฟเวอร์ทำการ sync กับตัว Blockchain แล้วมันจะเริ่ม sync ตั้งแต่บล็อกที่ หนึ่ง เลย เพราะว่าเรายังไม่ได้ไป config อะไร แล้วก็ไปทีละร้อยบล็อก อย่างอันนี้บล็อกที่ หนึ่ง ถึง ร้อย หนึ่งร้อยเอ็ด ถึง สองร้อย สองร้อยเอ็ด ถึง สามร้อย เป็นต้นไปนะครับ จนตอนนี้ถึงบล็อกที่ แปดร้อย ละ ก็จะมีเวลาคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณ สิบ วัน สิบ วันบวกลบถึงจะสามารถทำการ sync ได้ทั้งหมด ตอนนี้ถึงที่บล็อก เก้าร้อย โอเค เดี๋ยวผมจะเพิ่มพารามิเตอร์ตรงนี้เป็น order by เอาเป็น field one descending อ่า ตรงนี้นะครับเห็นว่าตอนนี้ถึง เก้าร้อยเก้าสิบสาม ละ มาดูตรงนี้ โอเค ตอนนี้ถึงประมาณ พัน เพราะงั้นถ้าเรา query อีกทีตัวเลขตรงนี้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้ตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ย sync กับตัว Blockchain ถึงไหนแล้ว ก็จะเป็นข้อมูลที่ sync ได้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะ query ได้นะครับผม โอเค หนึ่งร้อยหนึ่ง ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปตัวอย่างนี้ก็จะประมาณเท่านี้แหละครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือติดปัญหาอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมาเห็นผมก็จะมาตอบให้ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ